มันมีเสืออยู่ที่แม่วงก์เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดว่าป่าแม่วงก์เนี่ยมันดีดังนั้นถ้าเกิดจะเกิดโครงการพัฒนาอะไรที่มันเข้าไปทำลายป่าเนี่ยมันดีอยู่แล้วไม่ใช่ป่าเสื่อมโทรมดังนั้นการประเมินความคุ้มค่าการประเมินคุณค่าของป่าเนี่ยมันก็จะต้องเอาข้อมูลพวกนี้เอามาคุยกัน
การสร้างอ่างเก็บน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เข้าขบวนการทางสากล ศึกษาโครงการ ศึกษาผลกระทบโครงการ แล้วก็มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาผลกระทบต่างๆ
ดุจตะเกียงส่องทาง
ทีมงานรักโลกลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์สำรวจความสมบูรณ์ของพื้นที่ป่าแหล่งที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งที่ใกล้จะสูญพันธุ์จนทำให้คนเริ่มออกมาต่อต้านหากจะนำป่าไปแลกกับพื้นที่เขื่อน
กลางสายฝ
ติดตามได้ในรายการรักโลกวันอาทิตย์ที่ 16 และ 23 พฤศจิกายนนี้ เวลา 18:30 น. ถึง 19 น. ทางเนชั่นทีวี
ก้าวกล้าที่ยิ่งใหญ่ ไกลไม่กลัว